ดูน้องพี่ดิน้องโก้พี่ดิดู เฮ้ยนี่ เป็นนักฟุตบอลทีมชาติมันเป็นอย่างนี้เองแหละ ไป
อ๋อใช่เขาเอา
เอาไม่เอากูก็เข็นให้เอาให้ได้อะ ซ้อมก่อนเราก็ต้องมาซ้อมก่อนนะมาถึงอ่ะ <laughs> เออซ้อมก่อน ดูน้องๆเขาซ้อมกันนี่ มาถึงก่อน ซ้อมก่อน ฮัลโหลถึงแล้วสนามเคิร์ฟ
ต้องรอทุ่มหนึ่งอ่ะ
นู่นนะ
นั่งรอเรา
พี่ก็ไม่เคยน้องโก้ก็พาพี่
เฮ้ย
เป็นอย่างนี้แหละดูเถอะ
ว่าไปนั่น
น้องกล้วยเอ้ย ดูน้องกล้วย
เฮ้ยโอ้ งานเข้าแล้ว
<laughs> โอ้โอเคโอเคบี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  ตอนนี้ก็ดูเด็กซ้อมไปก่อนครับ ดูครับ ดูอาจารย์ท่านสอนเด็กนี่ไอ้ นี่เป็นไงดูทักษะของเด็กน้อยครับ อนาคตอีกแบบหนึ่ง
ก็เขาติดป้ายอ่ะไอ้ที่เขามาสอนเรียนที่เนี่ย ติด ทีมเมืองทองชลบุรีบุรีรัมย์
อันนี้เด็กเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนนะพวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะมันก็จะมีทีมเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีมเด็กอยู่นะ
เป็นทีมปั้น
ทีมเด็กนักเรียนเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็ปั้นมาตั้งแต่เด็กแหละ นี่ก็ปั้นมาจากเด็กเด็กๆเลยเนี่ยดูดิปั้นกันมากเลย
ปั้นมา
<laughs> ถ้ามึงมาช้ากว่านี้กูใส่กูจะปั้นไม่ไหว
กู จะปั้นอีก
<laughs> สงสัยอาจารย์ก็จะปั้นไม่ไหวแล้วล่ะดูแล้ว
ตั้งแต่จะได้ไม่ลงน้ำ
นั่นเลยอาจารย์เขาปั้นมานานแล้วนะตั้งแต่ก่อน6 โมงอีก อาจารย์รอนักเตะ เซียวเหลินยี่ <laughs> ดู โอ้โหสวยงามครับลูกนี้สวยสวยสวยงามสวยงามสวยงาม สวยสวย เมื่อกี้เห็นนะเห็นน้องอยู่คนหนึ่งนะทีมนี้แหละ เต็มข้อเลย เล่นกีฬาเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรสารหลั่งความสุขหรืออะดรีนาลีนมันจะมีแน่ไหม มันก็จะมีตรงที่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันต้องการเอาชนะไง ต้องการ ถูกยกย่องอะไรประมาณเนี้ยนี่ไงมันต้องอย่างนี้ สามเหลี่ยมเลยสามเหลี่ยมบนด้วย มันจะระเบิดจากกับฟุตบอลนี่แหละ ดูน้องเบอร์7นี่คริสเตียโนโรนัลโดครับ CR7 มาแล้วไป <laughs> CR7 อันนี้ชอบมาก yes น้องเบบน้องไบร์ทมาถึงพอดีมาถึงสนามเคิร์ฟแล้ว <laughs> เอาดูกัน ดู ลูกสาวสวยๆของพ่อมาถึงแล้ว เอ้าทำไมมัน แล้ว พอเห็นแวบๆ ทะเบียนคุ้นๆ นี่2881งวดนี้แหละ ว้าวมาถึงแล้วสาวๆของพ่อ โอ้มีฟุตบอลด้วยนี่
อย่าเล่นแล้วอะ
เข้าคอร์สเรียนกับเขาไหมลูกเนี่ยถามอาจารย์เนี่ยเขาเสียนยังไงอย่าเพิ่งวิ่งไปนะลูกอย่าเพิ่งวิ่งไปนะเบลเอาฟุตบอลมาด้วย อันนี้อ่ะซ้อมดิ คิกคิก เอาเนี่ยวิ่งเฮ้ยระวังรถนะลูกระวังรถ ระวังรถ
ก็มาสิ
มาสิครับมาสิครับ เอามาเลยครับอุ้ยเข้ารถแล้วระวังชนรถเอา เตะเบาๆนะครับลูกเฮ้ยรถถอยหยุด นิ่งสนิท ไปพอก่อนพอก่อนค่ะ เดี๋ยวรถมา
เอามาดิ
ไป เอาจับ เป็นไงเราพ่อหน่อยเหนื่อยไหมลูก ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเป็นไรเหนื่อยนี่สบายสบาย btiger
เดี๋ยวก่อนนะ หนูคิดปลาตุกหนู
ฮะ
ปลาตุกตัวหนูเก็บขยะเหนื่อยมาก
หนูเหนื่อยเป็นไรเหนื่อย
เพราะหนูเก็บขยะ10 วันแล้ว
หนูเก็บขยะอะไรคะนี่น้องเบนน้อยเก็บขยะอะไรครับบอก
มีคนมา
บอกว่าดิ เก็บขยะอะไรน้องใบบอกดิ
เก็บขยะตรงที่เขาทิ้งเรี่ยราดกันบ้าน
โอ้โหสุดยอดลูกสาวของคุณจ๋า
อิสาอุโก
มาหาพ่อคุณพ่อแล้ว อุ้ยนี่หนูรู้ไหมว่าอาดิดาสนะลูกละ500นะพ่อจำได้เนี่ย
มันแต่มันขาแล้ว
โอ้ มันขาดแล้ว
เตะเขาไม่ให้โยนเขาให้เตะ
เฮ้ยเดี๋ยว น้องไบร์ททำไมตาเขียวๆไปโดนอะไรมา
ตอนคืนน่ะน้องถีบตาเขียว
น้องถีบ เอ้ยไม่โดนได้ยังไง
ก็ตอนนั้นปิดไฟแล้วก็หนูไปหาแม่ไงแล้วก็น้องถีบ
โอ้โดนขาพอดีเหรอ เอาซ้อมก็ได้
โอ้ย
นี่ เอาเตะ
ก็นะ
โอ้ยไม่ต้องวิ่งไป
ใจปู
โอ้โหนี่ไง เป็นไงนี่ไงเอาค่อยๆเล่น
แต่มีท่าใหม่ลูกใหม่ของหนู
เออ
ต้องให้ลูกบอลมันมาก่อน
โอ้ย เอาซ้อมได้ซ้อมได้
แล้ว
<laughs> เตะเบาๆลูกเตะตรงด้วย เฮ้ย เอา นี่เตะเบาๆนะคะค่อยๆแปรลูกแปรรู้จักเขาว่าแปรไหมใช้ เท้าด้านนอก อ้าว ปึ้งโดนล้อรถพอดี ทำยังไงอ่ะตอนนี้
รอด รอด รอดไม่ได้ว่ะ
อ้าวรอดได้ไหม
รอด
ทำยังไงทำไงมุด มุดเข้าไป แล้วมุดออกมาให้ได้
โตดี
เออ
ก็มาสีชาจะรอดเลย
โยนรับ อ้าว เตะบอล สนุกไหม
เขาเตะ
<laughs>
เฮ้ย
ไปแล้ว
มันก็มีลมบ้าง
มันต้องล้มบ้างล้มลุกคุกคานแล้ว
หนูรับได้กูดีเลย
เอาเข้าไปเล่นใกล้ๆค่ะลูก
เว้ย
อ้าวไปแล้ว
ไปนู่น แม่ตรงนี้
มีหยุดบอลหรอก นี่ น้องเบฟมันทักษะสุดยอดเลยเอ้าไปด้วยซ้ายนี่ ระวังรถมองซ้ายมองขวาเลย เอาวิ่ง
เร็วเร็ว
<laughs> อ้าวเจอบอลไหมเอาไปเล่นตรงที่เดิม ไอ้นี่
อยากเล่นตรงนี้ที่มันกว้าง
ระวัง ใครจะเอา
จุบจุบจุบ
โน่นบอลมาแล้ว ช่วยดูรถด้วยนะ รถมาหยุดหยุดหยุดรถมายืนอยู่กับที่หนูรถมาข้างหลังมานี่ <laughs> อย่าล้มอย่าล้ม
พ่อล้างมือมาเหรอ
ไปอ๋อแล้วไปหารถไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าอย่ารถมาจอดเดี๋ยว
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อยากเล่นเหมือนเขาแล้วนะ
เหมือนต้องสมัครโลกอย่างนี้ต้องสมัครมานี่มาหาแม่แล้วมานี่ก่อนมานี่ก่อนแล้วลงไปเล่นตรงนู้นข้างๆดีกว่าตรงนี้รถเยอะ ตรงนี้รถเยอะค่ะ มาหาคุณพ่อ ไปนั่งก่อนไหม คุณนุ่นนั่งรออยู่ บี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 อ่ะบีบียังบีบีอ่ะมีบีบียัง
บีบีไปเตะบอลต่อแม่บอกว่าแต่
นี่คือ น้องไก่อีซูเมนต์เอ้า นี่เป็นไงเราเป็นไงครับเฮ้ย เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะ
ใช่ใช่เขาอยู่ที่บ้าน
เอาพอแค่นี้ก่อนเพราะหิวนะพี่หิวนะแล้วซ้อมเยอะ
ใช่
วันนี้พอซ้อมเยอะนี่ซ้อม เด็กๆซ้อมเนี่ย ไหนลองทำดิ
นี่ของพี่
อ่ะเล่นท่ายากแล้วอ่ะเนี่ย นี่ทำอย่างนี้ลูกการหลอกครึ่งลูก นี่ยังไงอ่ะ
ต้องแย่งเหรอ
อู้อู้อู้ การล้มเป็นไง
ไม่เจ็บ
มันเป็น
ฝึก
ถามฝึกธรรมดา
ไว้
เอ้ยมันเข้าไปได้ยังไง
หยุด
อ๋อ นี่ นี่ลูก ให้มันออกได้
อยาก
มันออกได้ บอกไบร์ทเก่งมาก
เข้าไป
อ่ะ
นี้อ่ะ ว้า
ครับ
อยากเข้าในงานนู้นน่ะ
ไม่ได้เอาเล่นกันสองคนได้ไหมเตะกันสองคน
ไม่เอาหนูจะเข้าไปตอนนี้
เข้าอันนี้ต้องเสียตังค์ลูกต้องไม่ได้เสียตังค์ธรรมดาต้องคุยกับคุณครูเขาก่อนลูก ต้องคุยกับคุณครูก่อน คุณครูเนี่ยเขาฝึกซ้อมกันนะมันต้องมี ฮะ
เสียเหงื่อเปล่า
เนี่ยก็หายอยู่ เสียเหงื่อมากเลยเดี๋ยว พี่เสียเหงื่อเอาไปฝึกเด็กๆหน่อยดิ นี่ตัวเขตนะเนี่ย
ผมนี่ตัวเขตเลย
อ่ะตอนนี้ตัวเขตนี่
ลูกพี่หนีผมแล้ว
ไอ้น้องเบสนี่พี่ไก่แล้วพี่ไก่จะมาซ้อมให้แน่บาย เห็นไหมนี่อ่ะ พี่ไก่ส่งให้ น้องไบร์ทเตะอย่างแรง โอ้โหเป็นไง เตะแรงด้วยดิลูกเดี๋ยวพี่ไก่รับไม่ได้ขาหักนะ ห้องเหงื่อแตก เบฟลงไปเล่นสิโลกว่า
ทำไงนะพี่ตอน
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มซ้อมได้แล้ว
ให้ตายเถอะนะ
ตัวเขตกูมาแล้วเริ่มขึ้นแล้วตัวเขต
ขอให้เตะในสนาม
ฮะ
ให้มันเทพเถอะนะ
<laughs> วิ่งไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ฝีมือไม่ต้องเท่าไหร่หรอกเอาแรงไว้ก่อนลูกเลย
เฮ้ยผมวิ่งได้นานแล้วพี่ ประมาณตอนแรก5 นาที
อ๋อ10 นาที
ตอนนี้ได้10 นาที
มาเบฟเอาเบฟแล้วเอาเบฟนี่ จ๋าลงได้เลย อะ เนี่ยกินกับแม่ ดูเฮียโก้เนี่ย น้องโก้เราก็กระหายน้ำเยอะ
น้ำ
ลงมาตั้งแต่6 โมง หิว พ่อก็หิวน้ำรู้ไหม ว่าไงคะน้องเบฟน้องมาแล้วน้องเบฟ น้องเบฟว่าไง เอ้ยอันนี้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวแก้วหกเดี๋ยวน้ำหก <laughs> ไปเล่นกับพี่ไก่ไปหน่อยนะพี่ไก่เล่นซ้อมกับพี่ไบร์ทอยู่เอาพี่ไบร์ทรอตูดแล้วนะ
เฮ้ย
ไป
เหนื่อยปะวะเฮ้ย
ผมตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยกับพี่แล้ว
อ๋อเหนื่อยเรื่องเตะบอล
เหนื่อยกินน้ำ
เฮ้ยกินน้ำเตะด้วยกินน้ำด้วยน้อง
น้ำอมฤต
นี่ดูเสิร์ฟไม่เป็นห่วงเป็นใยน้องเหลือเกิน
เรา โอ้ลูกกลัวน้องมันคอแห้ง เฮ้ยเตะเรียบร้อยแล้วพี่นั่งอย่างนี้ รอคุณนายมารับอย่างเดียวเลย
กูว่าเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ยกูว่าจะหมดเยอะอยู่นะน้ำเนี่ย ไปลงไปนั่ง
นับได้แล้วไอ้ขวดใหญ่น่าจะหมด3 ขวดแล้ว
นั่นน่ะสิ วันนี้มีคุณครูมาดูด้วยนะ ครูกีฬาด้วยนะ อ่ะ ว่าไงคุณครู
กินไอติมลูก
คุณครูรู้สึกว่าจะนอนไม่หลับเลยนะหลายวันเนี่ย <laughs> นอนหลับนอนหลับนอนหลับฝันดี
ลูกเลิกกินแล้ว นอนหลับแล้ววันนี้
ไม่ได้ยังคะลูก
โอ้ย
หนักอกหนักใจมาหลายวัน
เออ
หนูจะไปเรียนโรงเรียนไหนคะ
ครูหนอง สุดยอดอ่ะ ครูหนองก็คงจะงงอยู่เหมือนกันมันคือ
คนละครึ่ง คุณน้อง
ครูหนองก็บอกว่า
พร้อมลายเซ็น
ครูหนองก็บอกว่ามันคือใครกันแน่วะ <laughs> โอเคขอบคุณครับครูหนอง
ใช่ไหม
ครูกีฬาของผม
กับพี่ไบร์ทใช่ไหม
ดูนี่ลูกสาวผมก็จะเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะเนี่ย วิชาการไม่ได้ก็กีฬาเนี่ยเหรอลูกนะนี่น้องเบฟ
สอนน้องไม่ดีว่า
เนี่ยน้องเบฟไอ้คนนี้แหละ น้องเบฟคนนี้แหละฮึดสุดๆแล้วสู้ๆโลก
ขวดใหญ่ไป3 ขวด
ใครมาดิเอ้าพี่ดม
พี่ดมสอนไหมนะ
เฮ้ยพี่ดมมาไปจากไปไหนมาเนี่ย เธอนะ นุกเด็กๆสวัสดีค่ะพี่ดมแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนนี่โปรโมเตอร์อะไรเนี่ยเขาเรียกโปรโมเตอร์เลยเนี่ย
ไม่สวัสดีไม่ได้นะต้องสวัสดีค่ะเร็ว
ไม่ได้โลกมือไม้อ่อนนิดนึงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
เร็วเอา อะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้
ทำไมไม่ได้ออกจากป่าเหรอ
อันนี้ไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ เพราะต้องพาออกจากบ้าน
ไม่ได้นะไม่ได้นะต้องสวัสดีทุกคน
ดู ดูนี่มีน้ำมันบอลด้วย
น้ำมันบอลน้ำมันบอลไม่ใช่น้ำมันมวย
แน่แต่งั้นถ้าน้ำมันมวยจะเล่นอีก
เพราะว่า
พี่ไบร์ทชอบมากนี่
แอบคนเล่นอ่ะ
โอเคครับเจนี่เด้อบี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  แล้วเมสซี่ดู เนมา มันมีเนมาป่ะเมื่อกี้เนมาป่ะเนมามันต้องมี acting อันนี้นะ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้ววิ่งสองวันแล้วนะ
น้องเบฟ นี่น้องเบฟกับน้องบางเล่นบอลกัน อยู่นอกสนาม สัญญากับเบฟไว้ว่าโอ้โหรอบดาก <laughs> รอบดาก บอกว่าเบฟบอกว่าอะไรนะให้พ่อชวน เนี่ยพ่อ
เบฟจับขาหลอกจับขาหลอก
ตึงเปี้ย
วิ่งเลยระวังรถหน่อยนะ
เอาไปเก็บเลยไงคนรับไปเก็บเลยคนเสื้อแดงไปเก็บเลย
ระวังรถด้วยนะคะ
เอายังไง เครื่องบินแล้ว
เนี่ย คนสวยของป้าป้า
ช่างพิเชษเหรอครับช่างพิเชษ
เตะลูกเตะเตะ
ทำไมมันเป็นน้อยวะ เตะลูก
เรียกมอง
ไม่สอน
ดูเด็กๆกันแล้วก็สนุกนะ เห็นเด็กเข้ากันได้ดีพ่อแม่ก็มีความสุข ต้องหาได้เล่นด้วยกันให้ดีโลกปรับตัวด้วยกัน
เองมากับพี่เองไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัววันนี้ผมวิ่งรอบสนามมา20 รอบอะพี่
อ๋อไม่เหนื่อย
หอบแดงเนี่ยรอบแดง
นี่ที่สำคัญไอ้นี่ไอ้ลิเวอร์พูลนี่แหละ
เด็กแมนยูครับ
อ่ะ
แต่เสื้อแมนยูไม่ซัก
ไม่ใช่เลยวันนั้นมันได้ชุดใหม่มา พี่ก็บอกว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเทพ
ยอดอ่ะ เนี่ย
พี่จอยบอกเปลี่ยนตัวด่วน เป็นไงวันนี้มาใครเอางี้นะมาใคร
มากับเด็ก
มาก็เด็ก
ผมมากับเด็กครับ
โอเคพี่เห็นละ ไม่เหมือนไอ้โอใช่ไหมไม่เหมือนไอ้โอใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะ
3 ขวดเล็ก3 ขวด
ไอ้โอเป็นไง
โอโสด
เฮ้ยโอไอ้โอโสดนะ
ไม่รับในสนาม เฮ้ยสุดยอดเลย โอ้ตีลังกาด้วย
เอาพี่บีก่อนพี่บีก่อนพี่บีน้องเบฟ
พี่ไหว
เอาพี่บีน้องเบฟเบฟคู่ด้วยด้วยเบฟคู่ ดูทักษะหรือดูน้องครับน้องพี่เบฟก็เล่นกับ น้องเบฟเหมือนกัน น้องเบฟ
ที่เดินสายก็จะไม่ค่อยมาครับเราก็ไม่ต้องการอย่างนั้นครับเราต้องการน้องๆที่ต้องการมา
ลูกกลัวไอ้กลัว
แก่ที่มาออกกำลังกาย
แสดงว่าเจอขาโหด
เฮ้ยไม่โหดหรอกลูกสาวพี่ก็เหมือนพี่แหละน่ารัก
สุขครับ
โหด
สัปดาห์
แปลว่าโหด
จากงานครับหลายท่านก็หยุด
เบฟพาน้องไปพาน้องเล่นแล้ว
ทีมครับผู้เล่นสำรองสี่ท่านครับ เปลี่ยนเกมก็ 50 บาทครับถ้าอยากออกกำลังกายครับก็
เล่นกันโอ้โห ตีลังกาหน่อย
ส่ง11ท่านก็ได้ครับแต่เวลาเช็ค
ตีลังกาทีเราตีลังกา
ค่าสนามก็5 ไป 50 ครับแต่เราจะเช็คอยู่แล้วครับเราเข้าไป10ท่านเนี่ยติดประตูแล้วครับไม่มีเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกครับถ้าอยากเล่นครับก็สลับสับเปลี่ยนมาในอาทิตย์หน้าครับศุกร์หน้าครับก็มาเล่นได้ครับไม่มีส่งรายชื่อครับจะเอาทีมชาติหรืออะไรมาส่งมาเล่นได้หมดครับเพื่อมาออกกำลังกายครับ
นี่เป็นไงพี่ไบร์ท นี่ พี่ไก่
ลงแล้วลงท่านช่างกลครับจากบ้านพะเยาครับ
พี่ไก่เล่นกับ พี่ไก่หน้าเอ้า พี่ไก่ซ้อมให้ลูกพี่ไก่ซ้อมให้พี่ไก่เก่งลูกเดี๋ยวดูนู่นไปหาพี่ไก่แล้วหาโค้ชไก่หาโค้ชไก่เดี๋ยวพ่อหิวน้ำพ่อก็หาย ซ้อมเยอะ
สนามใหญ่เลยดีกว่า
How are you today?
ผมมาครับ
How are you today?
จ้า
วันนี้มากับใคร
เมียหน่อย
เมียน้อย
ถ้าเกิน14ถ้าเกิน ไม่ได้ยิน ถ้าเกิน 14สนามใหญ่ได้
แล้ว ปกติมึงจะบอกว่าโอ้ไหมโอ้โสดไหม
ไม่โสด
เอ้ยนี่โอ้มันก็ถ่อมตนเกิน แต่โอ้โสดนะ เดี๋ยวพี่หาน้องอีกคนหนึ่งก่อน แอบอีกคนหนึ่งก่อนนี่ นะ พี่คนนี้นี่
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นู้นไม่ไปเล่นกับบอลกันไป ไบร์ทกับเบฟเอาบอลมาเล่นด้วยไป นู่นแล้วก็เบฟมีสองคนด้วยนะเบฟน้องฟิลด้วย ของน้องฟิลก็ชื่อเบฟเหมือนกันอีก
เอาเนี่ยครับ
เอ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
พี่ GoPro 10เป็นไง
โอ้โหเชี่ยนี่หน้าตาแม่ง
อันนี้ 4K พี่
ฮะ
4K ไหม
แล้ว 4K คอมพี่ตัดไม่ไหววะ พี่ดูแล้วก็ตกกึกเลยอ่ะ อันนี้น้องเจมส์สุดหล่อ คิดมาก
ใกล้ไป
นี่น้องพรน้องพร พี่เห็นผ่านแว่นพี่ก็เห็นนะว่านี่น้องพรแน่นอนเลยเพราะว่าน้องเจมส์พูดถึงตลอด
ทะลุแมสเลยใช่ไหม ไม่ใช่ผมนะ
พี่ว่าพี่ดมว่ะ เดี๋ยวนู่นพี่ดมอยู่ตรงโน้นมึงน้องพรไม่หายพี่ดมหน่อยนู่น FC นู่นแหละนู่น FC ดมอยู่นู่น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 
พี่จ้ามาไหมเนี่ย เห็นว่าแกจะมานะ
จ้ามันรักตัวกลัวตายพี่ก็บอกแล้ว โอเคพี่บีพี่จัดมาหิวน้ำมาสวัสดีครับพี่เจมส์ก่อนแล้วสวัสดีครับพี่น้องพรก่อนแล้วลูกโอ้ย เฮ้ยโอ้ยตายแล้วเนี่ย
กายโชว์เลย
โอ้ สวัสดีครับพี่จีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จีเอ้ยพาน้องไปด้วย
อันนี้ใครอันนี้กี่ขวบ
7 ขวบ 8 7 ขวบ
โอ้โห สวัสดีพี่ก่อนสวัสดีพี่เบฟก่อน
สวัสดีอันนี้7 ขวบ
สวัสดีพี่เบฟก่อน
เอ้ยนี่ไบรท์นี่ไบรท์
อ๋อพี่ไบร์ทเหรอ
นี่ไบรท์สวัสดีครับพาน้องไปด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เบฟ
ไปเล่นบอลมา
เร็ว
ไม่เล่นแล้วบอกให้สวัสดีไม่สวัสดี
ถ้าพูดไม่ดีนะไบร์ทถ้าพ่อพูดไม่รู้เรื่องพ่อให้ตีหลังลายเลยเนี่ย
พ่อหิวน้ำ
หิวน้ำ
น้ำหมด
เดี๋ยวพ่อไปเอาพี่ไปเอาพ่อไปเอาน้ำไปแล้วไปกับพ่อแล้ว เอ็มบีมาด้วย ระวังตก โอ้ กระโดดมาเลยเรามาที่ไหนกันมาเตะบอลกันมาซ้อมเตะบอลน้องเบนน้องไว้มาเตะบอลวิ่งไหม เอาวิ่งลง โอ้ ดูน้องเบสน้องไว้วิ่งระวังล้อโลกล้อเราอยู่ไหน ล้อเราอยู่ไหนเลยแล้วเลยแล้วนี่ตรงนี้ค่ะเบฟคนสวยของพ่ออยู่นี่ หนูต้องการอะไร
ขวดน้ำ
ขอน้ำดิ
ขวดน้ำขวดน้ำออกมาจาก
เปิดรถ เดี๋ยวคุณพ่อแต่งตัวก่อนนะแต่งตัวเล่นบอลก่อนนะบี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 ก่อน บีบี เบฟบีบี บีบี ไปได้เดินได้นะคะ การกีฬาคือเสริมสร้างสมาธิเสริมสร้างสรีระ ดูน้องเบฟ เขาชอบมาก แล้วน้องไบร์ทก็ชอบบัลเล่ ไอติมนิดๆอ้าววิ่ง ไปเก็บบอลเลยกูบอลเลยไปเก็บก่อน ไปเก็บก่อนลูก เอาน้ำมา แม่มา เฮ้ย มาเล่นข้างๆได้มาระวังนะลูก มาอยู่ตรงนี้โอ้โห เอาซ้อมได้ ไปดู1 นาทีโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวปิดพี่ยักษ์เดี๋ยวเด็กมาเล่นแหละเอ้ยโอ้ยเอา1 นาทีพอยังไปเล่นตรงนู้น พอไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นไปวิ่งไปหาพี่ใบ เบฟ ไอ้เบฟ น้องเบฟไปอีกคนนึงไปออกไปข้างนอกได้แล้วไปออกไปข้างนอกกันค่ะ ไปออกไปข้างนอกกันน้องเบฟโอเคไหมน้องเบฟได้วิ่งในสนามแล้วลูก ไป คนสวยของป้าป้า ไป น่ารักโอ้โหนี่ เก่งไหม
อันนี้เอาไป
สวยมาก
ให้ลุงไว้ให้ลุงไว้
เอาเล่นได้เล่นได้ลูกเล่นนอกก็ได้เล่นนอกก็ได้เอาเล่นนอกได้เลยโอเค เดี๋ยวลุงเล่นข้างนอกนะลูก เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
คุณอยู่ไหนขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
อ่ะ ฮัลโหลวันนี้คิดอะไรไม่ออกให้ออกวิ่งมาวิ่งเย็นที่สนามบอลเคิร์ฟสระบุรีนะครับยังไงก็มาเชียร์กัน อ่ะ วิ่งก่อนวอร์ม ดูเพื่อนเล่นกันแล้ว แต่เราก็ต้องวิ่งก่อน ยังไงก็ต้องการกีฬาก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สนองแสงสุข เป็นอย่างมากนะครับ นี่วิ่งก่อน นี่อาจารย์จิ เฮ้ย โกได้ ไอโอแล้วโอแฟนเยอะ โอเบอร์6ครับ ไอฟูนมาแล้ว โอ้ยนี่ได้ทักษะได้ครับ ไงพี่ยัดโอ้โหพี่ยัดรับกระชอก นี่ได้แต่นี้ขาอ่อนแล้วได้น้ำมาเยอะ <laughs> ได้สปอนเซอร์มาเยอะ โอเคบีบี อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว